เคยรู้สึกแบบนี้กันบ้างไหมครับว่า เอ๊ะทำไมชีวิตเรามันดูเดินช้ากว่าคนอื่นจังเลย ความรู้สึกเหมือนมีแรงกดดันที่มองไม่เห็นคอยบอกเราอยู่ตลอดว่า พออายุเท่านี้เราควรจะต้องมีอะไร หรือควรจะต้องเป็นอะไร วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ โอ้โห ความรู้สึกนี้เนี่ยผมว่าหลายคนคุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะตอนที่เรากำลังไถฟีดโซเชียลเพลินๆเนี่ย แล้วปึ้งไปเจอโพสต์ความสำเร็จของเพื่อนๆ อยู่ดีๆ ความรู้สึกกังวลใจมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นมาเงียบๆในใจเลย คือพอเราเห็นว่า เฮ้ย เพื่อนคนนั้นได้เลื่อนตำแหน่งแล้วว่ะ คนนี้ก็เพิ่งซื้อบ้านหลังแรก อีกคนก็กำลังจะแต่งงาน แล้วมันก็จู่ๆก็มีคำถามผุดขึ้นมาในหัวเลยใช่ไหมครับ เหมือนมีอะไรหนักๆมาถ่วงในใจ แล้วเราล่ะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ทำไมเรายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนคนอื่นเขาเลยเนี่ย เอาละครับ ไอความรู้สึกที่ว่าเหมือนเรากำลังวิ่งแข่งกับเวลาที่มองไม่เห็นอยู่ตลอดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ เรามาทำความเข้าใจแนวคิดที่เรียกว่านาฬิกาสังคมกันครับ ใช่แล้วครับ สิ่งนี้เขามีชื่อเรียกเท่ๆเลยนะ ว่านาฬิกาสังคมหรือ social clock คือมันเหมือนเป็น checklist ที่สังคมไม่ได้เขียนไว้เป็นกฎหมายนะ แต่ทุกคนกลับรู้สึกได้ถึงแรงกดดันนั้น ว่าพออายุเท่านี้เราควรจะต้องมีอันนั้นต้องเป็นอันนี้ มันเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังแข่งกับใครก็ไม่รู้ตลอดเวลาเลย ไทม์ไลน์แบบเนี้ยคุ้นๆกันไหมครับ เหมือนเป็นบทละครที่สังคมเขียนไว้ให้เราเดินตามเลยเนาะ แบบอ่ะอายุ ยี่สิบสอง เรียนจบนะ ยี่สิบห้า ต้องมีงานดีๆทำแล้ว พอ สามสิบ ปุ๊บอ้าวต้องมีบ้าน มีรถ แต่งงานได้แล้ว แล้วพอ สามสิบห้า ก็ต้องเป็นผู้จัดการ เป็นเจ้าของธุรกิจ คือพอชีวิตเรามันไม่ได้เดินไปตามสเต็ปเป๊ะๆแบบนี้ปุ๊บ ความรู้สึกว่า เฮ้ย เราตามหลังคนอื่นอยู่หรือเปล่า มันก็เข้ามาจู่โจมทันทีเลย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า อะไรคือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลย ที่ทำให้แรงกดดันพวกนี้มันทวีความรุนแรงขึ้นมากๆๆในยุคของเรา ใช่แล้วครับโซเชียลมีเดียตัวดีเลย เนี่ยแหละครับคือปัญหาคลาสสิกของการเปรียบเทียบเลย คือเรากำลังเอาเบื้องหลังชีวิตจริงของเรา ที่มันอาจจะวุ่นวาย ยุ่งเหยิง ไม่ได้สวยหรูอะไร ไปเทียบกับไฮไลท์หรือฉากเด็ด ๆ ในชีวิตของคนอื่น ที่เขาคัดมาแล้วตัดต่อมาแล้วอย่างดี มันก็ไม่ต่างอะไรกับการเอาหนังชีวิตทั้งเรื่องของเรา ไปเทียบกับแค่ตัวอย่างหนังความยาว สอง นาทีของคนอื่นนั่นแหละครับ มันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว ก็เพราะว่าในโลกความจริงอะนะ ไม่มีใครหรอกครับที่จะมาโพสต์รูปตอนตัวเองนั่งร้องไห้เพราะเครียดเรื่องงาน ไม่มีใครเอาใบแจ้งหนี้มาโชว์หลาบนไทม์ไลน์และแน่นอนไม่มีใครโพสต์ status ว่า วันนี้รู้สึกสงสัยในความสามารถตัวเองจังเลย ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับไอ้ความรู้สึกที่ว่าเรายังดีไม่พอเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากว่าเราไม่เก่งนะ แต่มันเกิดจากการที่เรามองไม่เห็นภาพรวมทั้งหมดของชีวิตคนอื่นต่างหากครับ เราเห็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งที่มันสวยๆโผล่พ้นน้ำแต่เราไม่เคยเห็นเลยว่าใต้น้ำน่ะมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง โอเค พอเราเข้าใจปัญหาแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาหาทางออกกันครับ มาลองปรับมุมมองใหม่เกี่ยวกับเรื่องเส้นเวลาของชีวิตกันดีกว่า มันมีความเปรียบเทียบอันนึงที่ผมว่าทรงพลังมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่านิวยอร์กเนี่ยเวลาเร็วกว่าแคลิฟอร์เนียอยู่ สาม ชั่วโมง แต่นั่นไม่ได้แปลว่าแคลิฟอร์เนียช้านะ ทั้งสองเมืองแค่กำลังดำเนินไปใน Time Zone ของตัวเอง โอ้โห ซึ่งแนวคิดนี้แหละครับที่เรียกว่าทฤษฎี Time Zone ของชีวิต และเรื่องนี้มันก็มีตัวอย่างให้เห็นในชีวิตจริงเยอะแยะเลยนะครับ ลองดูสิ บางคนเรียนจบตอนอายุ ยี่สิบสอง แต่อาจจะต้องรอไปอีก ห้า ปีกว่าจะได้งานที่มันใช่จริง ๆ หรือบางคนเป็น ซี อี โอ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า เลยนะ แต่กลับจากไปตอนอายุแค่ ห้าสิบ ลองนึกถึง เจ เค Rowling ดูสิครับ ก่อนที่ Harry Potter จะดังเปรี้ยงปร้างเนี่ย เขาก็เคยเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ลำบากมาก่อน หรือแม้กระทั่งผู้พันแซนเดอร์สที่มาเริ่มต้น เค เอฟ ซี ตอนอายุตั้ง หกสิบ ปีเนี่ย เห็นไหมครับ หัวใจสำคัญของมันก็คือ ทุกคนกำลังวิ่งอยู่ในลู่ของตัวเอง ในเวลาของตัวเอง มันไม่มีใครนำหน้า แล้วก็ไม่มีใครตามหลัง ทุกคนแค่กำลังอยู่ในจังหวะเวลาที่ใช่สำหรับตัวเอง เท่านั้นเองจริง ๆ ครับ เอาละพอเราเข้าใจแล้วว่าทุกคนมี Time Zone เป็นของตัวเอง ทีนี้ก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่เราจะต้องมานิยามคำว่าความสำเร็จกันใหม่ ให้มันเป็นเวอร์ชั่นของเราเอง ลองแบบนี้ดูไหมครับ ลองเปลี่ยนไม้บรรทัดที่เราใช้วัดความสำเร็จดู จากเดิมที่เคยวัดกันที่ความเร็ว ว่าเฮ้ยใครถึงเป้าหมายก่อนกัน ลองเปลี่ยนใหม่มาวัดกันที่ทิศทางและความหมายแทน แล้วลองถามตัวเองดูครับว่าไอ้เส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ย มันกำลังพาเราไปในทิศทางที่ทำให้เรามีความสุขทำให้เรารู้สึกเติมเต็มจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าเราต้องเปลี่ยนคำถามที่เราใช้คุยกับตัวเองด้วยนะครับ อย่างมีสติเลย คือเวลาที่ไอ้ความรู้สึกอยากเปรียบเทียบมันโผล่ขึ้นมาเนี่ย แทนที่จะถามว่าเอออายุเท่านี้แล้วทำไมยังไม่มี ลองเบรกตัวเองครับ แล้วถามคำถามใหม่ ถามว่า เออ ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะ หรือแล้วอะไรกันแน่ที่ทำให้เรามีความสุขจริง ๆ มันเหมือนกับดอกไม้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะ ดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ย มันมีฤดูกาลที่จะผลิบานเป็นของตัวเอง ดอกทานตะวันจะบานสวยที่สุดในฤดูร้อน ในขณะที่ดอกเบญจมาศจะเบ่งบานในฤดูหนาว เราไม่สามารถไปเร่งให้ตัวเองบานในฤดูที่ไม่ใช่ของเราได้ เพียงเพราะว่าเราเห็นดอกไม้รอบๆ ตัวกำลังบานสะพรั่ง มันทำไม่ได้หรอกครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เป็นเหมือนข้อคิดเล็กๆ น้อยๆสำหรับการโอบกอดเส้นทางชีวิตของเราเอง อยากให้ลองมองภาพชีวิตใหม่ครับ เพราะมันไม่ใช่การวิ่งแข่งร้อยเมตร ที่ต้องสับขาให้เร็วที่สุดเพื่อเข้าเส้นชัยนะ แต่มันเหมือนการเดินป่าระยะไกล ที่เราสามารถค่อยๆเดิน ค่อยๆ ชมวิว แล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศสวยๆสองข้างทางได้ และเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับ คือการใจดีกับตัวเองให้มากๆ โอบกอดจังหวะก้าวของเราเอง การที่เรายังไม่มีในสิ่งที่คนอื่นมีในวันนี้ มันไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลวนะครับ ไม่เลย มันอาจจะแค่แปลว่าเรากำลังใช้เวลาอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแรงในแบบฉบับของเราเองต่างหาก และก็ขอปิดท้ายเรื่องราวในวันนี้ด้วยประโยคนี้นะครับ อยากให้จำไว้เสมอเลยว่า ไม่ว่าตอนนี้จะอายุเท่าไหร่ มันไม่เคยมีคำว่าสายเกินไป เส้นทางที่กำลังเดินอยู่ มันไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการเติบโตที่สวยงาม ใน Time Zone ของเราเองครับ